กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Smart News เย็นข่าวลึกนะคะ ต้องบอกว่าพูดถึงสีสันการจัดงานแต่ละงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือว่างานใหญ่ค่ะ แน่นอนว่าหลาย ๆ คนมักจะนึกถึงเรื่องของดอกไม้นะคะ ถูกนำมาประดับประดาตกแต่งสถานที่เพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะ วันนี้ Smart News ของเราจะพาไปชมเรื่องของการจัดดอกไม้ในงานสำคัญระดับมืออาชีพนะคะ เป็นฝีมือของผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้มานานค่ะ วันนี้จะมาสะท้อนมุมมองการใช้ดอกไม้ เพื่อถ่ายทอดความหมายและความสำคัญของงาน ติดตามจากรายงานค่ะ
ดอกไม้หลากหลายชนิดถูกจัดขึ้นอย่างประณีตเพิ่มความวิจิตรงดงามให้กับงานสำคัญและสร้างความรื่นรมให้กับผู้ที่มีโอกาสเข้าร่วมงาน เช่นที่งานเชิดชูครูดนตรีไทยอาวุโสแห่งรัตนโกสินทร์โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ซึ่งเป็นหนึ่งในงานสำคัญระดับชาติที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และเลือกที่จะใช้ความงามของดอกไม้มาเพิ่มสีสันและสะท้อนความมีระดับของงานที่จัดขึ้น เจ้าของผลงานการจัดดอกไม้ที่ได้รับความไว้วางใจให้จัดดอกไม้สวยงามหลากหลายชนิดเหล่านี้ บอกว่าการตกแต่งสถานที่จัดงานด้วยดอกไม้ จะใช้จำนวนมากหรือน้อยไม่สำคัญ เพราะการจับเอาดอกไม้ต่างสายพันธุ์มารวมกันแบบนี้ ล้วนเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ และอยู่ภายใต้โจทย์ของงานแต่ละงาน
หลังจากที่รีบงาน จากกรมส่งเสริมแล้วเราก็ต้องมาทำการบ้านมาคิดแบบของเรานะครับว่าให้มันเข้ากับคอนเซปต์เรื่องสีเรื่องธีมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ตัวธีมงานเองเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นงานดนตรีไทยเพราะงั้นสไตล์ของดอกไม้นี่ก็จะจัดออกมาในเรื่องของร่วมสมัยให้เน้นกล้วยไม้นะครับเพราะงั้นพอเน้นกล้วยไม้ก็คือกล้วยไม้ก็ต้องเป็นพระเอกนางเอกเลยก็เป็นหลักนะครับแล้วดอกไม้อื่นๆก็เป็นองค์ประกอบแค่นั้นเองครับแต่สีเนี่ยก็จำเป็นจะต้องคุมโทนสีให้ได้อะไรเงี้ยก็จะต้องเป็นโทนสีม่วงอะไรเงี้ยนะครับ
นักจัดดอกไม้ตัวยงที่ผันตัวจากงานประจำมาทำในสิ่งที่รักจนเป็นอาชีพเต็มตัว เผยถึงเคล็ดลับความเป็นมืออาชีพด้านการจัดดอกไม้ว่า จากจุดเริ่มต้นด้วยความหลงใหลในงานดอกไม้ ชอบที่จะศึกษาชื่อและความแตกต่างของดอกไม้แต่ละชนิด จนกระทั่งเริ่มรับงานจากคนใกล้ตัว ก่อนจะเปิดกิจการด้วยร้านเล็กๆ จนปัจจุบันขยายมาสู่งานใหญ่ระดับชาติ ทั้งหมดเกิดจากการเห็นผลงานและบอกต่อ ที่สำคัญลูกค้าต่างชื่นชอบในสไตล์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะผสมผสานความเป็นไทยและสากลออกมาได้อย่างลงตัว
มันค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับก็ปีแรกๆนี่ก็ที่ออกมาทำเต็มตัวนี่ก็ยังไม่ค่อยมีลูกค้ามากเท่าไหร่นะครับแต่หลังจากนั้นพอ แนะนำต่อกันมาก็จะมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับ มันก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับเอกลักษณ์ของเราก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างร่วมสมัยนะครับเป็นมีความเป็นไทยแล้วก็ความเป็นสากลนะครับแล้วก็ เราก็จัดตาม คอนเซปต์ของลูกค้าภายใต้งบประมาณที่จำกัดอะไรเงี้ยนะครับก็สำคัญด้วยแล้ว ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะ งานเล็กงานใหญ่ฮะเราก็ต้องใส่ใจให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับคือบางทีลงงานเนี่ยกำไรไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่ขอให้แบบได้ใจอะไรเงี้ยครับ
รูปแบบและเทคนิคการจัดที่สวยงามและวิจิตรเหล่านี้ล้วนเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์รู้จักพัฒนาฝีมืออยู่ตลอดเวลา ยิ่งเมื่อผนวกกับความเป็นอาชีพหรือเข้าสู่ระบบธุรกิจจึงต้องคำนึงถึงการบริหารจัดการทั้งคนและเวลาให้เหมาะสมกับงานภายใต้งบประมาณที่กำหนด
ถ้าเกิดว่ารักที่จะทำงานก็อยากจะให้ทำด้วยใจอะครับทำอย่างมีความสุขถ้าเกิดว่างานไหนเนี่ยเรารับมาแล้วเราไม่มีความสุขเนี่ยก็ต้องปฏิเสธอะไรเงี้ยครับเพราะถ้ารับแล้วคุยกันเข้าใจกันนะครับมันก็อยากจะทำทุ่มเทให้เต็มที่อะครับ
หลากหลายงานการจัดดอกไม้ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นกลายเป็นความภาคภูมิใจยิ่งมีเสียงตอบรับที่ดีของลูกค้าเหมือนเป็นกำลังใจให้เกิดผลงานที่ดีต่อไปซึ่งอาชีพการจัดดอกไม้นี้ยังคงมีพื้นที่สำหรับคนรุ่นใหม่อีกมากหากแต่ต้องรู้จักสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้เกิดขึ้นให้ได้ขณะเดียวกันเอกลักษณ์นั้นจะต้องสะท้อนความหมายของงานให้โดดเด่นแม้ดอกไม้จะเป็นเพียงส่วนประกอบก็ตาม ประกิตชนะสุมนถ่ายภาพวรุณวรราสิน True for You รายงาน